เปิดตัวแล้วนะครับสำหรับ vivo ห้าสิบ อี กล้อง ห้าสิบ ล้านพิกเซล สาม ตัว กันน้ำ ไอ พี หกเก้า แบตเตอรี่ใหญ่ ห้าพันหกร้อย มิลลิแอมป์เลยครับ เดี๋ยวเรามาสรุปเนื้อหา vivo V ห้าสิบ อี กันนะครับ โดยเป็นส่วนหนึ่งในตระกูล V ห้าสิบ รวมถึง V ห้าสิบ V ห้าสิบ Lite สี่จี นะครับ แล้วก็ V ห้าสิบ Lite ห้าจี โดยสเปคที่เขาให้มานะเป็นชิปเซ็ต Dimensity เจ็ดพันสามร้อย ให้แรมมา แปด นะ ความจำก็มี สอง ขนาด หนึ่งร้อยยี่สิบแปด จิกกับ สองร้อยห้าสิบหก จิก โดยตัวนี้มาพร้อมกับระบบปฏิบัติการเวอร์ชัน Android เวอร์ชันสิบห้า แล้วก็อัปเดต Android ให้ สาม เวอร์ชันครับ และยังอัปเดตความปลอดภัยให้อีก สี่ ปีด้วย ส่วนตัวหน้าจอตัวนี้ให้มาเป็น AMOLED นะครับ เป็นโค้งสี่ด้านเลย หน้าจออยู่ที่ หกจุดเจ็ดเจ็ด นิ้ว อัตรา refresh หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์เป็น Full เอช ดี Plus นะ ความสว่างเนี่ยสูงสุด หนึ่งพันแปดร้อย nit และรองรับ เอช ดี อาร์ สิบ Plus ด้วย มีสแกนลายนิ้วมือใต้หน้าจอเลย มาดูในส่วนกล้องกันบ้างนะครับ กล้องหน้าให้มาความละเอียด ห้าสิบ ล้านพิกเซล มี auto focus มีไฟแฟลชและวิดีโอถ่ายได้ สี่เค ครับ ส่วนกล้องหลังนะครับให้มา สาม ตัวเลย เลนส์หลัก ห้าสิบ ล้านพิกเซล เลนส์ทาง Sony นะครับ ไอ เอ็ม เอ็กซ์ แปดแปดสอง มี โอ เอส กันสั่น เลนส์ที่สอง Ultra Wide ห้าสิบ ล้านพิกเซลนะครับ และเลนส์ที่สามเนี่ยไม่ได้ระบุมานะ แล้วก็ยังมีฟีเจอร์ เอ ไอ อีกมากมายเลย เอฟเฟกต์การถ่ายภาพแนวงานแต่งก็มี โดยเฉพาะรุ่นอินเดียนะครับ ถ่ายภาพใต้น้ำด้วย ส่วนเรื่องแบตเตอรี่เนี่ยให้มา ห้าพันหกร้อย มิลลิแอมป์เลย ชาร์จเร็ว เก้าสิบ วัตต์ ส่วนจุดเด่นอื่นๆเนี่ยก็คือรองรับมาตรฐาน ไอ พี หกแปด และ หกเก้า ลำโพงคู่สตูดิโอเลยนะครับ และราคาเนี่ยตัวแรมแปด รอม หนึ่งร้อยยี่สิบแปด เห็นว่าอยู่ประมาณ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันหกร้อย บาท และตัวแรมแปด รอม สองร้อยห้าสิบหก จิกเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสองพันสี่ร้อย บาท วันวางจำหน่ายเนี่ยเริ่มขายวันที่ สิบเจ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า ต้องบอกว่ามือถือรุ่นนี้นะครับให้มาสเปคค่อนข้างจัดเต็มมากเลยนะครับ ถือว่าเหมาะสำหรับการใช้งานนะครับที่ครบครันและราคาที่คุ้มค่าครับ